นั่งดูทีวีอยู่ที่บ้านเราก็ออกกำลังกายให้พุงยุบสะโพกเล็กได้นะคะ แถมใช้แค่ยางยืดเส้นเดียวด้วย เผลอแป๊บๆ เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นไซส์ S ได้ง่ายๆเลย แต่ก่อนที่จะเริ่มอ่ะอย่าลืมแชร์คลิปนี้เก็บไว้ดูนะคะ
เริ่มจากท่าแรกจะช่วยให้เราสะโพกเล็กลง นอนตะแคงใส่ยางไว้เหนือเข่า ขาเหยียดตรง เกร็งสะโพก ยกขาขึ้นแล้วก็ลงค่ะ ท่าที่2จะช่วยกระชับก้น ลดต้นขาด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง เริ่มจากใส่ยางไว้เหนือเข่าเหมือนเดิม จากนั้นสควอตลงไป ก้นแตะเก้าอี้นิดเดียวแล้วก็เด้งขึ้น ท่าต่อไปเป็นท่ากระชับก้นสุดฮิต เริ่มจากนอนตะแคงงอขา เกร็งสะโพก เปิดเข่าออกจากกัน แล้วก็ปิดเข้าไป ต่อไปเรามาลดหน้าท้องกันค่ะ เอายางคล้องที่ต้นขา มือไว้หลังศีรษะ พับเอว เอาเข่าขวาแตะศอกซ้าย เข่าซ้ายแตะศอกขวา ท่าสุดท้ายเรามาย้ำหน้าท้องกันต่อเลยนะคะ ใส่ยางเหนือข้อเท้า เอนหลัง เกร็งหน้าท้อง ฉีกขาออกแล้วก็เข้า
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่ๆเพื่อนๆหันมาใช้เวลาหน้าทีวีปั้นหุ่นไปด้วย ได้ทั้งความบันเทิง ได้ทั้งพุงยุบสะโพกเล็ก แถม productive สุดๆ ไปเลยค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ปุ๋ยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
Baby, don't throw our love away, away, yeah.